มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งวัยเพียง5 ขวบ เธอหายไปจากร้านอาหารของครอบครัว เสียงตะโกนเรียกชื่อเธอดังก้องไปทั่วทั้งเมือง แต่คำตอบกลับซ่อนอยู่ในที่ที่ไม่มีใครคาดคิด นี่คือคดีที่เปลี่ยนจากการค้นหาสู่การเปิดโปงความจริงอันโหดร้ายหลังประตูห้องครัว ภายในร้านอาหารของครอบครัวของเธอเอง โศกนาฏกรรมครั้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ในวันนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มารับฟังเรื่องราวเรื่องนี้ไปพร้อมกันที่ช่อง The Old Story ช่องนี้มีเรื่องเล่า ย้อนกลับไปในวันที่ 9 มกราคม ปี 2017 เวลาประมาณ 21 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุ เสียงปลายสายโทรศัพท์เป็นผู้ชายคนหนึ่ง เขาชื่อว่าเหลียงเจ้า เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารจีนชื่ออังเอเชียนคูซีน บันทึกเสียงของการโทรครั้งนี้ถูกบันทึกไว้ คำพูดของเขาเต็มไปด้วยความกังวลและไม่สบายใจ น้ำเสียงของเขาเผยให้เห็นถึงความตื่นตระหนกที่ผิดปกติ เขาแจ้งตำรวจว่าแอชลีย์ลูกสาวคนเล็กวัย5 ขวบของเขาหายตัวไป โดยเขาอ้างว่าแอชลีย์นอนหลับอยู่ขณะที่เขาไปรับโจโจ้พี่สาวของเธอที่โรงเรียน และพวกเขาเพิ่งรู้ว่าเธอหายไปหลังอาหารเย็น เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ถามเขาว่าเธอใส่ชุดสีอะไร นายเหลียงตอบว่าเธอใส่เสื้อโค้ทสีม่วงสำหรับฤดูหนาว และฉันไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร แต่มันไม่ใช่กางเกงยีน มันเหมือนกางเกงเลกกิ้งสีเทา แล้วเขาไม่เจอเธอมา5 ชั่วโมงแล้ว จากคำอธิบายของนายเหลียงทางโทรศัพท์ แอชลีย์ลูกสาวคนเล็กของเขาอยู่ที่ด้านหลังร้านอาหารในบ่ายวันนั้น หลังจากที่เธองีบหลับในห้องเล็กๆที่อยู่ด้านหลังร้าน แล้วเขาก็เดินทางออกไปโรงเรียนเพื่อรับโจโจ้ลูกสาวคนโตวัย6 ขวบของเขา เมื่อกลับมาถึงร้านเขากับโจโจ้ก็เห็นแอชลีย์กำลังนอนหลับ ไม่นานนัก ร้านอาหารก็เริ่มคึกคักในช่วงอาหารเย็น เขาและภรรยาก็ทำงานจนถึงประมาณ 21 นาฬิกา หลังจากที่ปิดร้านและเริ่มทำความสะอาด จากนั้นพวกเขาจึงตระหนักว่าแอชลีย์หายไป นายเหลียงคาดเดาว่าแอชลีย์จะหายไปในตอนที่พวกเขากำลังทำงาน โดยแอชลีย์น่าจะเดินออกไปทางประตูหลังร้าน แต่การโทรแจ้งเหตุของนายเหลียงครั้งนี้ เจ้าหน้าที่เต็มไปด้วยความสงสัยว่านายเหลียงที่ลูกสาวหายตัวไปในความหนาวถึง-14 องศา น้ำเสียงของเขาดูวิตกกังวลเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และเขาดูสงบเกินไป ในตอนท้ายเมื่อเขาบรรยายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนายเหลียงพูดเน้นย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าแอชลีย์กำลังนอนหลับอยู่ก่อนเกิดเหตุการณ์แม้เจ้าหน้าที่ที่รับแจ้งเหตุจะมีความสงสัยมากมายแต่ในตอนนี้แอชลีย์ตกอยู่ในอันตรายเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่กล้าประมาทแม้แต่นิดเดียวเจ้าหน้าที่เริ่มปฏิบัติการค้นหาฉุกเฉินครั้งใหญ่ในทันทีเจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาสมัครชุมชนมากกว่า100นายรีบเดินทางไปในทันทีพวกเขาเริ่มค้นหาแบบปูพรมในป่าและบริเวณทะเลสาบที่ล้อมรอบด้วยร้านอาหารความเงียบสงบของเมืองถูกแทนที่ด้วยเสียงไซเรนเสียงร้องเรียกชื่อแอชลีย์ผู้คนภายในชุมชนอยู่ในความวิตกกังวลทุกคนต่างอธิษฐานให้พบแอชลีย์โดยเร็วที่สุดด้วยความหวังอันริบหรี่เมื่อการค้นหาดำเนินไปความสนใจในการสืบสวนก็ค่อยๆเจาะลึกลงไปถึงภูมิหลังครอบครัวของแอชลีย์ร้านอาหารจีนที่บริหารโดยนายเหลียงเจ้าและหมิงหมิงเฉินภรรยาของเขาร้านอาหารจีนแห่งนี้ได้รับความนิยมมากในชุมชนท้องถิ่นเป็นร้านอาหารที่ซื้อกลับบ้านลูกค้าส่วนใหญ่มักจะโทรสั่งแล้วมารับอาหารตามเวลานัดเมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดเจ้าหน้าที่สืบสวนก็ต้องพบกับเรื่องที่ตกใจโดยพวกเขาพบว่าเมนูของร้านมีรายการอาหารมากถึง300รายการซึ่งเป็นปริมาณที่มหาศาลมากและทุกคนที่เดินเข้ามาในร้านเพื่อสั่งอาหารก็จะใช้เวลาราวๆ 5-8 นาทีซึ่งภายในร้านอาหารจีนแห่งนี้มีพนักงาน4คนมีนายเหลียงหมิงหมิงโจโจ้แอชลีย์ซึ่งทั้งนายเหลียงและหมิงหมิงต้องรับผิดชอบงานทั้งหมดภายในร้านแค่2คนทั้งการรับออเดอร์ทำอาหารบรรจุและคิดเงินเพื่อนบ้านและลูกค้าประจำเล่าว่าพวกเขาเป็นครอบครัวที่ขยันและทำงานหนักมากนายเหลียงเป็นคนที่อ่อนโยนและค่อนข้างเงียบส่วนหมิงหมิงเป็นคนที่ดูหนักแน่นดูเข้มแข็งทั้งคู่ดูสุภาพแม้ว่าพวกเขาจะดูเก็บตัวเล็กน้อยแต่พวกเขาก็เหมือนคนดีทั่วๆไปที่ทำงานอย่างหนักตลอดชีวิตพวกเขามีลูกสาว2คนคือโจโจ้อายุ6ขวบและแอชลีย์อายุ5ขวบตามคำบอกเล่าของผู้ปกครองเพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งของโจโจ้เธอเล่าว่าถ้าหากเด็กๆอยากเล่นด้วยกันเธอก็ต้องพาลูกสาวไปที่ร้านอาหารก่อนเพราะทั้งคู่ดูเหมือนจะไม่เคยทิ้งงานเลยและเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตรวจสอบร้านอาหารเธอชื่อคริสติน่าเธอได้เดินทางไปตรวจสอบร้านอาหารตามปกติเธอได้อธิบายเรื่องราวในวันนั้นอย่างละเอียดเธอเล่าว่าในระหว่างการตรวจสอบร้านเธออยู่ในห้องเก็บของที่เก็บสินค้าแห้งไว้เธอได้พบกับแอชลีย์ในตอนนั้นเธออยู่คนเดียว โดยเธอนั่งอยู่บนเก้าอี้เล็กๆตัวหนึ่ง เธอแสดงออกถึงความรู้สึกเบื่อ สายตาของเธอจ้องมองไปที่พื้นอย่างว่างเปล่า คริสติน่าพยายามพูดคุยกับแอชลีย์ คริสติน่าถามเธอว่าอายุเท่าไหร่ แต่แอชลีย์ดูเหมือนจะไม่มีปฏิกิริยาใดๆ จนกระทั่งคริสติน่าถามว่าเธออายุ 3 ขวบหรือเปล่า แอชลีย์ตอบด้วยเสียงเบาๆว่าอายุ 5 ขวบแล้ว คริสติน่าใช้เวลาในการตรวจสอบนานถึง 90 นาที แต่แอชลีย์ยังคงนั่งอยู่ที่เดิม โดยคริสติน่ายังบอกว่าเธอเหมือนกับตุ๊กตาที่ดวงตาว่างเปล่า เธอบรรยายว่าแอชลีย์เป็นคนที่เงียบมากจนน่าตกใจ ในเวลานั้นเธอคิดว่าแอชลีย์อาจถูกลงโทษเพียงเพราะทำสิ่งที่ผิด แต่ความเงียบแบบนี้ไม่เหมาะสมกับอายุของเธอ แต่การค้นหายังคงดำเนินต่อไปท่ามกลางความหนาวเย็น หลังจากการหายตัวไปของแอชลีย์ ทีมค้นหาและกู้ภัยซึ่งประกอบด้วยตำรวจ และอาสาสมัครมากกว่า 100 นาย พวกเขาทำงานหนักตลอดทั้งคืนในพื้นที่ป่าทึบ ชาวเมืองที่อยู่บริเวณนั้นออกมาสวมเสื้อแจ็คเก็ตตัวใหญ่ และเสื้อโค้ทกันหนาวเพื่อช่วยค้นหา เบาะแสเดียวที่ตำรวจมีคือ เธออาจจะเดินออกไปด้านนอกทางประตูหลังร้าน โดยประตูบานนี้นำไปสู่ลานจอดรถด้านหลังของพลาซ่า พอเลยจากลานจอดรถไปก็เป็นพื้นที่ป่าทึบ อุณหภูมิในคืนนั้นต่ำมาก พื้นดินเป็นน้ำแข็ง และมีลมแรง พวกเขาตะโกนชื่อแอชลีย์ เสียงนั้นดังก้องไปทั่วป่าที่ว่างเปล่า แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ ไม่นานหลังจากหลักฐานชิ้นแรกที่ตำรวจพบในป่าลึกคือ รองเท้าผ้าใบของผู้ใหญ่สีดำคู่หนึ่ง การค้นพบรองเท้าคู่นี้ทำให้ตำรวจได้สันนิษฐานว่า หรืออาจจะมีใครจับตัวแอชลีย์ไป แต่ในทางกลับกัน พ่อแม่ของแอชลีย์ในระหว่างที่ตำรวจกำลังดำเนินการสืบสวนเบื้องต้น และสำรวจพื้นที่ ทั้งสองก็ให้ความร่วมมือ แต่ในด้านทางอารมณ์แล้วดูเหมือนพวกเขาจะดูสงบมากเกินไป ไม่มีความวิตกกังวล โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีประสบการณ์คนหนึ่งกล่าวในรายงานว่า ทั้งคู่ดูไม่มีน้ำตา ไม่มีร่องรอยของการร้องไห้ ซึ่งเรื่องนี้ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงกับสภาพร่างกายและจิตใจที่พ่อแม่เพิ่งสูญเสียลูกสาวไป และที่น่าแปลกใจไปยิ่งกว่านั้นก็คือ ในวันรุ่งขึ้นหลังจากเกิดเหตุการณ์การหายตัวไปของแอชลีย์ นายเหลียงและหมิงหมิงยังคงเปิดร้านอาหารตามปกติ โดยนายเหลียงและหมิงหมิงกำลังยุ่งอยู่กับการทำอาหารภายในครัว และเตรียมอาหารที่ลูกค้าสั่งตามปกติ เรื่องนี้ทำให้คนในชุมชนรู้สึกสับสนและไม่ค่อยสบายใจ เรื่องนี้ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนเริ่มตระหนักว่าความจริงเกี่ยวกับการหายตัวไปในครั้งนี้ อาจมืดมนและซับซ้อนกว่าการหายตัวไปธรรมดาธรรมดา ระหว่างการสืบสวน เจ้าหน้าที่สืบสวนสังเกตเห็นว่าโจโจ้พี่สาวของแอชลีย์อยู่คนเดียวภายในร้านอาหาร เธอนั่งเงียบๆอยู่ในมุมหนึ่ง มีเจ้าหน้าที่สืบสวนคนหนึ่งที่เขามีประสบการณ์ทำงานในด้านนี้ เขาสัมผัสได้ว่าโจโจ้น่าจะรู้เรื่อง เจ้าหน้าที่จึงเดินไปหาโจโจ้ พยายามสร้างความไว้ใจกับเธอก่อน พูดคุยเรื่องต่างๆด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน จากนั้นเธอจึงถามโจโจ้ว่า เธอรู้ไหมว่าแอชลีย์น้องสาวของเธอไปไหน ปฏิกิริยาของโจโจ้ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนต้องรู้สึกแปลกใจ โจโจ้ไม่ตอบแต่เธอเงยหน้าขึ้น และมองไปรอบๆ ราวกับว่าเธอกำลังมองหาใครบางคน เหมือนกับว่าเธอกลัวว่ามีคนแอบฟังเธอ การเคลื่อนไหวเล็กๆ น้อยๆ นี้ดูเหมือนจะบอกทุกอย่าง โจโจ้เหมือนได้รับคำเตือนว่าไม่ควรพูดถึงความลับบางอย่าง หลังจากที่เธอรู้สึกว่าปลอดภัยแล้ว โจโจ้ก็โน้มตัวเข้าไปและกระซิบว่า แม่กับพ่อบอกว่าอย่าให้ฉันพูดเรื่องที่เกิดขึ้น โจโจ้ยังพูดอีกครั้งว่า ฉันไม่รู้จริงๆ ฉันไม่แน่ใจ แม่กับพ่อบอกว่าไม่ได้เกิดอะไรขึ้น หลังจากฟังคำพูดนี้จบ ทันใดนั้น เจ้าหน้าที่สืบสวนก็จ้องมองไปที่หมิงหมิงและนายเหลียงจากอีกฝั่งของร้านอาหาร เจ้าหน้าที่เห็นนายเหลียงกำลังกระสับกระส่าย ขณะคุยกับเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ ดูเหมือนเขาจะเริ่มประหม่ามากกว่าเดิม แต่ปฏิกิริยาของหมิงหมิงตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นเธอดูเย็นชามาก คำบอกเล่าของโจโจ้ได้ทำลายคำโกหกที่นายเหลียงและหมิงหมิงพยายามสร้างขึ้นอย่างพิถีพิถัน คำบอกเล่านี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนของคดี เจ้าหน้าที่ตำรวจเปลี่ยนให้นายเหลียงและหมิงหมิงเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งในคดีการหายตัวไปของแอชลีย์ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตัดสินใจว่าจะมีการสอบสวนที่เข้มข้นมากขึ้น โดยนายเหลียงเป็นคนแรกที่เข้าไปในห้องสอบสวน บรรยากาศภายในห้องสอบสวนนายเหลียงนั่งอยู่บนเก้าอี้พร้อมสวมเสื้อฮู้ดสีดำ เขาดูเหนื่อยล้าและสภาพจิตใจตึงเครียดผิดปกติ ในระยะเริ่มแรกของการสอบสวน เขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำหน้าที่ผู้ให้ความร่วมมือกับการตรวจสอบ เขาดูเป็นพ่อที่บริสุทธิ์ เขาแสดงให้เห็นถึงความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับความปลอดภัยของลูกสาว เจ้าหน้าที่สืบสวนเริ่มกับคำถามทั่วๆไป เขาตอบอย่างคล่องแคล่ว เขาเล่าว่าความฝันสูงสุดในชีวิตของเขาคือการเลี้ยงดูลูกสาวทั้งสองคน ต่อมาเขาเริ่มพูดถึงความกังวลใจที่ใหญ่ที่สุดของเขาคือ สถานะการเข้าเมืองผิดกฎหมายของภรรยา หมิงหมิงเสี่ยงที่เธอจะถูกส่งกลับประเทศจีนในเวลาไหนก็ได้ หมิงหมิงกำลังพยายามขอสถานะผู้ลี้ภัยในสหรัฐอเมริกา แต่ก็ไม่สำเร็จ เรื่องนี้ทำให้เขากังวลเกี่ยวกับอนาคตของครอบครัว และทุกอย่างก็ฟังดูสมเหตุสมผล นายเหลียงดูเหมือนเป็นสามีที่ดีที่ต่อสู้เพื่อครอบครัว อย่างไรก็ตามเมื่อผู้สอบสวนเริ่มเข้าสู่ประเด็น บรรยากาศภายในห้องสอบสวนทั้งหมดก็ค่อยๆตึงเครียด เจ้าหน้าที่สืบสวนใช้เทคนิคการซักถามทางจิตวิทยา จนในที่สุดคำโกหกของเขาก็พังทลายลงเพราะแรงกดดัน เจ้าหน้าที่สืบสวนใช้น้ำเสียงที่สงบแต่เฉียบคม เขาถามว่าเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นภายในร้านอาหาร และแอชลีย์อาจได้รับบาดเจ็บสาหัส หลังจากได้ยินคำถามนี้ ดวงตาของนายเหลียงเริ่มสั่นไหวเล็กน้อย และคำตอบของเขาเริ่มลังเล เจ้าหน้าที่ยังพูดต่ออีกว่า เป็นไปได้ใช่ไหม ฉันต้องพิจารณาจากความเป็นไปได้ทุกประการ ถ้าคุณรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแอชลีย์คุณสามารถพูดได้ เพราะตอนนี้มีคนกำลังตามหาเธออยู่เยอะมาก ทั้งตำรวจทางหลวง เฮลิคอปเตอร์ สุนัข อาสาสมัครและชาวเมืองที่กำลังตามหาเธอ การสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่สืบสวนในครั้งนี้ทำให้นายเหลียงเริ่มกระสับกระส่ายและถูมือไปมา เขาตาพร่ามัวเพราะคิดว่าตัวเองเหนื่อยมากจนไม่มีสมาธิ นายเหลียงเรียกร้องให้ยุติการสอบสวน โดยอ้างว่าเขาได้รับข้อมูลมากเกินไป และไม่ได้นอนมาเป็นเวลานาน และอยู่ๆนายเหลียงก็เริ่มพูดซ้ำๆอย่างไม่ชัดเจน โดยบอกว่าเขากลัว เขากังวลเรื่องภรรยาเท่านั้น ภายใต้แรงกดดัน นายเหลียงพูดกับเจ้าหน้าที่ว่าเขาขอกลับบ้าน เขาขอพบภรรยาและลูกสาวโดยบอกด้วยน้ำเสียงสะอื้นว่าเขาต้องการเวลาอีกนิดหน่อยเท่านั้น จากนั้นเจ้าหน้าที่สอบสวนก็ถามคำถามสุดท้ายว่า คุณรู้หรือไม่ว่าแอชลีย์อยู่ที่ไหน นายเหลียงไม่ได้ตอบคำถามนี้ แต่ช่วงเวลาแห่งความเงียบนี้ก็คือคำตอบแล้ว ในที่สุดนายเหลียงพูดขึ้นว่ามันเป็นอุบัติเหตุ พวกเขาไม่ได้ตั้งใจ จากนั้นเจ้าหน้าที่สอบสวนก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น นายเหลียงยอมรับความจริงอันโหดร้ายว่าเขาได้ซ่อนร่างของแอชลีย์ไว้ คำสารภาพของนายเหลียงได้ยืนยันการคาดเดาที่เลวร้ายที่สุดของตำรวจว่าแอชลีย์ถูกฆาตกรรม และเธอถูกซ่อนอยู่ในมุมหนึ่งของร้านอาหารของครอบครัว เจ้าหน้าที่ตำรวจรีบเดินทางไปที่ร้านอาหารจีนของนายเหลียงและหมิงหมิงอีกครั้ง และการค้นหาของพวกเขาในครั้งนี้ไม่ใช่การค้นหาผู้สูญหายอีกต่อไป แต่เป็นการค้นหาร่างของแอชลีย์ที่ถูกซ่อนไว้โดยตั้งใจ เจ้าหน้าที่สืบสวนเดินเข้าร้านอาหารด้วยบรรยากาศเคร่งเครียด เจ้าหน้าที่สำรวจไปทั่วห้องครัว ตู้แช่เย็น ห้องเก็บของ ห้องอเนกประสงค์ที่เคยมีที่นอนของแอชลีย์วางไว้ เจ้าหน้าที่สืบสวนสังเกตเห็นบันไดอลูมิเนียมสีเหลือง ถูกวางไว้อยู่เหนือตู้แช่แบบ walk-in ที่ติดกับผนัง เจ้าหน้าที่มองขึ้นไปตามบันได พวกเขาพบว่ามีช่องว่างที่มีพื้นที่แคบมาก โดยมักจะใช้สำหรับวางท่อและสายไฟ และแผ่นฝ้าสี่เหลี่ยมหลายแผ่นในพื้นที่ดูไม่เรียบนัก มีรอยงัดที่ขอบ เจ้าหน้าที่จึงปีนบันไดขึ้นไป และดึงแผ่นฝ้าแผ่นหนึ่งออกอย่างระมัดระวัง เขาวางมันลงบนพื้น เจ้าหน้าที่ส่องไฟเข้าไปในช่องว่างของฝ้านี้ และสิ่งที่เขาพบก็คือที่เก็บของ เจ้าหน้าที่พบอัลบั้มรูปถ่ายงานแต่งงานของหมิงหมิงและนายเหลียง เจ้าหน้าที่เริ่มหยิบถุงบางใบลงมา เจ้าหน้าที่พบถุงพลาสติกที่มีกลิ่นรุนแรง เขาคว้าถุงเหล่านั้นแล้วเปิดออกอย่างเบามือ ภายในถุงเหล่านั้นเป็นหนังปลาแห้งที่ใช้สำหรับทำอาหารจีน เจ้าหน้าที่ส่องไฟฉายเข้าไปในช่องฝ้าลึกขึ้นเรื่อยๆ ใต้ฝ้าด้านในสุดเขาเห็นถุงขยะสีดำ เขาจึงค่อยๆดึงมันเข้ามาหาตัว เขาดึงมันเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ และได้ยินเสียงเหมือนคล้ายเสียงทราย และทันทีที่เปิดออกก็มีกลิ่นแปลกๆลอยคละคลุ้งไปทั่วห้อง ภายในถุงขยะสีดำเต็มไปด้วยเกลือดิบจำนวนมาก ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็พบแอชลีย์ที่หายตัวไปนานกว่า 24 ชั่วโมง ซึ่งต่อมามีรายงานข่าวด่วนที่ยืนยันณที่เกิดเหตุว่า พบร่างของแอชลีย์ในร้านอาหารของพ่อแม่ของเธอเอง ดังนั้นหากพิจารณาช่วงเวลา นั่นหมายความว่าเป็นเวลา 8-9 ชั่วโมงที่ร้านอาหารเปิดให้บริการตามปกติ โดยนายเหลียงและมิงหมิงทำอาหารในขณะที่ลูกสาววัย 5 ขวบของเขาเสียชีวิตอยู่ในบริเวณห้องครัวบนฝ้าเพดานด้านหลัง ซึ่งรายงานการชันสูตรของแพทย์นิติเวชในเวลาต่อมาเผยให้เห็นความจริงอันโหดร้ายยิ่งไปกว่านั้น สาเหตุการเสียชีวิตของแอชลีย์เธอได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงบริเวณศีรษะ มีรอยฟกช้ำจำนวนมาก ซึ่งเป็นร่องรอยที่มีช่วงเวลาที่แตกต่างกัน ภายในห้องสอบสวนอีกห้องหนึ่งที่สถานีตำรวจ แม่ของแอชลีย์หมิงหมิง เธอยังคงเฉยเมยอย่างไม่สามารถอธิบายได้ ไม่ว่าเจ้าหน้าที่สอบสวนจะถามคำถามอะไร เธอก็จะไม่ตอบ จนกระทั่งเจ้าหน้าที่สอบสวนพูดว่า พวกเขาพบแอชลีย์ในร้านอาหาร เจ้าหน้าที่สอบสวนคนหนึ่งกำลังเข้าใกล้เธอ เขานั่งอยู่ตรงหน้าหมิงหมิง แขนของเขาเอื้อมไปประมาณครึ่งหนึ่งของโต๊ะ เขามองหน้าหมิงหมิงตรงๆ โดยไม่ให้เธอละสายตา โดยหมิงหมิงเธอวางข้อศอกไว้บนขอบโต๊ะพอดี เจ้าหน้าที่สอบสวนได้ถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้นกับแอชลีย์หมิงหมิงเงียบไปครู่หนึ่งแล้วเงยหน้าขึ้นมองหน้าเขา หมิงหมิงพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆ พูดว่าฉันทำร้ายเธอ หมิงหมิงพูดอย่างไม่ใส่ใจว่าฉันบอกให้สามีจัดการกับเรื่องนี้ เพราะฉันต้องดูแลทุกอย่างที่ร้านอาหาร ฉันมีมือแค่2มือไม่ใช่4มือ คำพูดสุดท้ายของหมิงหมิงเผยให้เห็นความบิดเบี้ยวภายในใจของเธอ หมิงหมิงยังพูดต่ออีกว่า ฉันไม่อยากทำแบบนั้นกับแอชลีย์แต่บางครั้งฉันก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ ซึ่งจากคำสารภาพอย่างละเอียดของนายเหลียงเขากล่าวว่าในช่วงบ่ายของวันที่ 9 มกราคม ปี 2017 หลังจากไปรับโจโจ้ลูกสาวคนโตกลับจากโรงเรียน เขาพบว่าแอชลีย์ขับถ่ายทิ้งไว้ในผ้าอ้อม เพราะเธอยังไม่รู้วิธีเข้าห้องน้ำ และมีบางส่วนร่วงลงพื้น และหมิงหมิงก็ทำร้ายแอชลีย์อย่างรุนแรง ประมาณ 5 นาทีต่อมา แอชลีย์ก็เริ่มมีอาการอาเจียน พวกเขาพาเธอกลับไปที่ห้องนั่งเล่นและเธอยังคงมีชีวิตอยู่และไม่กี่นาทีต่อมาพวกเขาไปตรวจดูเธอบนพื้นห้องนั่งเล่นและเธอก็เสียชีวิตแล้วพวกเขาเริ่มตกใจและนั่นคือตอนที่พวกเขาตัดสินใจว่าพวกเขาต้องการปิดเรื่องราวที่เกิดขึ้นนายเหลียงและมิงมิงเปลี่ยนเสื้อผ้าให้แอชลีย์และให้เธอนั่งในคาร์ซีทบนรถขับรถพาแอชลีย์ไปที่ร้านอาหารโดยให้แอชลีย์นอนในห้องอเนกประสงค์ที่เธอนอนเป็นประจำทำให้เหมือนกับว่าเธอนอนหลับอยู่จากนั้นนายเหลียงจะไปรับโจโจ้โจโจ้จะได้เห็นเธอนอนบนที่นอนด้านหลังฉากนี้ทำให้โจโจ้เป็นพยานที่สมบูรณ์แบบของพวกเขาทั้งคู่วางแผนกันอย่างพิถีพิถันเพื่อปกปิดอาชญากรรมคำสารภาพของนายเหลียงเผยให้เห็นปัญหาพื้นฐานภายในครอบครัวแอชลีย์ในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาเธอได้รับการเลี้ยงดูโดยปู่และย่าในประเทศจีนและเธอกลับมาหาพ่อแม่ในสหรัฐอเมริกา1 ปีก่อนเกิดเหตุสำหรับนายเหลียงและมิงหมิงแอชลีย์มีความผิดปกติคำสารภาพของนายเหลียงเขาพูดว่าแอชลีย์ที่อายุ 5 ขวบเธอไม่รู้จักวิธีเข้าห้องน้ำด้วยตัวเองเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะไปตู้เย็นเพื่อหยิบอะไรเธอไม่รู้จักวิธีใช้อุปกรณ์กินข้าวถือถ้วยหรือช้อนส้อมพวกเขาเหมือนจะโยนความผิดทั้งหมดให้แอชลีย์สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือหมิงหมิงมักจะโดนต่อว่าจากแม่ของนายเหลียงเรื่องการเลี้ยงดูแอชลีย์คำพูดของแม่นายเหลียงกระทบความรู้สึกของหมิงหมิงอย่างชัดเจนแต่สิ่งที่นายเหลียงเล่ามาทั้งหมดเป็นตัวบ่งชี้ว่าแอชลีย์มีปัญหาทางด้านพัฒนาการซึ่งอาการทั้งหมดเหล่านี้ต้องการการดูแลเป็นพิเศษและต้องดูแลจากหมอมืออาชีพตั้งแต่เนิ่นๆแต่น่าเสียดายที่ในสายตาของพ่อแม่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นสัญญาณว่าเธอต้องการความช่วยเหลือและปัญหาทั้งหมดก็คือพวกเขาไม่เคยพาแอชลีย์ไปหาหมอโดยคำอธิบายของนายเหลียงก็คือพวกเขาไม่กล้าพาแอชลีย์ไปหาหมอเพราะหมอจะเห็นรอยฟกช้ำพวกเขามองว่าแอชลีย์เป็นปัญหาครอบครัวและความอับอายแม่ที่มีความเครียดจะระบายความหงุดหงิดและความโกรธทั้งหมดออกไปกลายเป็นว่าแอชลีย์ถูกทำร้ายจากครอบครัวมาเป็นเวลานานในการสอบสวนของนายเหลียงเขายังคงพูดว่าฉันไม่ต้องการให้โจโจ้ได้รับการเลี้ยงดูจากครอบครัวของฉัน ฉันต้องการให้เธอไปอยู่ในสถานสงเคราะห์เขายังพูดอีกว่าถ้าโจโจ้ได้รับการเลี้ยงดูจากครอบครัวเธอจะกลายเป็นแบบแอชลีย์แล้วหมิงหมิงภรรยาของฉันจะไม่ชอบเธอต่อมาในระหว่างการพิจารณาคดีทนายความของหมิงหมิงกล่าวหานายเหลียงว่าทำร้ายหมิงหมิงและลูกสาวทั้งสองคนแต่ข้อหาดังกล่าวนี้ไม่ได้ถูกนำขึ้นสู่ศาลแต่หมิงหมิงได้สารภาพกับจิตแพทย์ในเรือนจำว่านายเหลียงเป็นผู้รับผิดชอบต่อการเสียชีวิตของแอชลีย์หมิงหมิงยังบอกอีกว่านายเหลียงให้เธอรับสารภาพผิดเพียงคนเดียวซึ่งสำหรับคนที่ติดตามข่าวนี้พวกเขาเห็นด้วยกับทฤษฎีนี้เพราะวิธีที่เธอสารภาพในห้องสอบสวนนั้นคลุมเครือและคำสารภาพก็เหมือนว่าพูดให้จบๆไป ด้วยข้อโต้แย้งนี้หลายคนเชื่อ แต่ไม่มีใครรู้สึกเห็นใจหมิงหมิง แต่พวกเขาคิดว่าบางทีนายเหลียงอาจจะเป็นคนที่ทำร้ายแอชลีย์และบางทีถ้าหมิงหมิงเป็นผู้รับโทษ ซึ่งหมิงหมิงอยู่ในสหรัฐอเมริกาอย่างผิดกฎหมาย นายเหลียงอาจจะพูดกับหมิงหมิงว่า ถ้าเธอไม่รับโทษคนเดียว ฉันจะต้องติดคุก และโจโจ้จะต้องไปอยู่ในสถานสงเคราะห์ ซึ่งนี่อาจเป็นเหตุผลที่หมิงหมิงรับสารภาพในตอนแรก และผู้คนที่เชื่อในทฤษฎีนี้ พวกเขาไปค้นหาข้อมูลในเพจ Facebook ร้านอาหารจีน พวกเขาเจอโพสต์ของนายเหลียง โดยเขียนข้อความระบุว่า ขอโทษที่วันนี้ร้านปิด เพราะภรรยาผมป่วย ซึ่งร้านอาหารจีนของนายเหลียงและหมิงหมิงปิดบ่อยมากทำให้หลายคนคิดว่าหมิงหมิงอาจจะถูกทำร้ายจากนายเหลียง ซึ่งต่อมาในวันที่ 29 ธันวาคม ปี 2017 หมิงหมิงต้องยอมรับข้อตกลงรับสารภาพ เธอรับสารภาพผิดในข้อหาฆาตกรรมโดยไม่เจตนาและข้อหาอื่นๆ หมิงหมิงถูกตัดสินจำคุกเพียง 22 ปี เป็นไปได้ว่าเธอจะถูกส่งกลับประเทศจีนทันทีหลังจากพ้นโทษในปี 2040 ในขณะเดียวกันนายเหลียงกำลังรับโทษจำคุก 12 ปีสำหรับความผิดในส่วนของเขา เขามีสิทธิ์จะได้รับการปล่อยตัวในปี 2030 โดยเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเขียนรายงานว่า ระหว่างการสัมภาษณ์นายเหลียง เขาไม่แสดงความสำนึกผิดต่อแอชลีย์แม้แต่ครั้งเดียว เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับคดีนี้กันบ้างคะ เพื่อนๆสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก่อนจะจากกันไป รบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้กับคลิปนี้ แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ